ยินดีที่ได้พบกันนะครับ พบกันวันนี้ วันศุกร์นะครับ ศุกร์ที่ 17 ใช่ไหมลูก ชา
จะ
วันนี้วันศุกร์ที่ 17 ใช่ไหม
วันศุกร์ที่17
จริงปะ
เดี๋ยวไปดู
ไปดูปฏิทินให้ป๋าหน่อย
อือฮึ
<laughs> เท่าไหร่นะลูก
17
17 นะ โอเค ขอบคุณมากค่ะ เห็นไหม <laughs> ขนาด มาพบกันอยู่เป็นประจำ <laughs> วันเวลาก็ท่องอยู่เรื่อยๆนะครับ มันก็ยัง หลงๆลืมๆนะครับ <laughs> วันเวลาก็ผ่านไปไวนะครับ วันนี้ศุกร์ที่ 17 มีนาคมแล้วนะครับ <coughs> เมื่อเช้า ช่วงนี้ เด็กๆนะครับ ลูกๆหลานๆก็ปิดเทอมแล้วล่ะนะครับ บริเวณ ปกติเราก็ ไปออกกำลังกายนะ ไปเดินไปวิ่งกันหลังจากไป ส่งลูกๆหลานๆนะครับไปโรงเรียนแล้วนะครับ หรือในช่วงระหว่างที่ไป รอรับ กลับบ้านช่วงเลิกเรียนตอนเย็นนะครับ แต่ว่า พอ เข้าสู่โหมด โรงเรียนปิดเทอมเนี่ยนะครับ ละแวก สถานศึกษา ต่างๆนะครับ ก็ เงียบสงบนะครับ แหมมันบรรยากาศมัน <laughs> แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับ เพราะว่าโดยเฉพาะ โรงเรียนที่อยู่ใน เขตชุมชนเมืองนะครับ อันนี้ชัดเจนเพราะว่า โดยความที่เป็นโรงเรียนส่วนใหญ่ก็จะเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็มีเด็กๆลูกหลานมา เรียนหนังสือจำนวนมากนะครับ พ่อแม่ผู้ปกครองมาส่งตอนเช้าตอนเย็นก็ รถลาก็ขวักไขว่แหละนะครับ นั่นแหละทำให้เกิดความ คึกคักหนาแน่นของการจราจรนะครับ ช่วงเช้า เข้าโรงเรียนนะครับ ช่วงเย็นช่วงเลิกเรียนหลังเลิกเรียนนะครับ ก็ พอโรงเรียนปิดเทอม มันก็ กลับ คืนสู่ความเงียบสงบนะครับ นะ ก็เป็น วัฏจักรแหละนะครับ ปีแล้วปีเล่าแหละนะครับ เป็นเรื่องปกติทุกปีนะครับ ช่วง ซัมเมอร์แบบนี้นะครับ ปิดเรียนภาคฤดูร้อน อันนี้ก็ถือว่า ปิดเทอมใหญ่แหละนะครับ 2 เดือนเป็นอย่างน้อยนะครับ เราก็ไปวิ่งไปเดินไปวิ่งพาลูกนะครับตัวเล็กออกไปเล่นแหละนะไปได้เจอเพื่อนๆพี่ๆน้องๆรุ่นราวคราวเดียวกันนะครับเด็กๆก็ไปเล่นกันสวนสาธารณะมีสนามเด็กเล่นนะครับ เราก็ไปเดินไปวิ่งนะครับตาม ก็ มันขาดไม่ได้ <laughs> หลายๆท่านที่ไปเจอก็พ่อแม่ผู้ปกครองแหละนะครับ บางคนก็เป็นพ่อแม่เป็นผู้ปกครองเป็นปู่เป็นย่าเป็นตาเป็นยายแหละนะครับไปเดินไปวิ่งออกกำลังกายตอนเช้านะครับที่สวนสาธารณะ ใกล้ๆกับโรงเรียนนะครับ เป็นความเคยชินนะครับมันเป็น เหมือนเป็นยาเสพติดกันไปแล้วไม่ได้ไปต่อให้โรงเรียนปิดเทอมก็ยัง อดไม่ได้ที่จะ ไปเดินไป ไปเจอพบปะเพื่อนฝูงนะครับกวนกลุ่มกวนต่างๆนะครับก็ยังดีนะครับได้ทักทายโอภาปราศัยบ้างนะครับ อาจจะไม่ได้ไปทุกวันหรอกนะครับแต่อย่างน้อยๆก็ไปบ้างนะครับสัปดาห์ละวัน2วัน3วันแต่หลายท่านก็ เจอหน้าทุกวันนะครับอย่างเราเนี่ย <laughs> นะครับก็ ถือแม่ มันเสพติดอ่ะใช่ไหมมันการวิ่งสำหรับเรานี่มัน คือเราไม่ใช่นักวิ่งจริงจัง แข่งขันอะไรนะครับต้องบอกอย่างนั้น <laughs> แต่ชอบวิ่งชอบไป park ชอบไปสวนสาธารณะนะครับมีโอกาสก็ไปได้ไปพบปะ สนทนาทักทายโอภาปราศัยกับ พี่ๆน้องๆพวกลุงป้าน้าอานะครับก็ เป็นธรรมดานะครับ เมื่อเช้าก็ไปวิ่ง นะครับ เมื่อเช้า นับไปนับมา เมื่อเช้านี้ สะสมใหม่ถึงวันนี้นะครับวันนี้วันศุกร์เนี้ย สะสมใหม่ตั้งแต่ปีใหม่มาเนี่ย2 เดือนเศษๆมาเนี่ยนะครับ สะสมใหม่ได้พันผ่านหลัก พันกิโลเมตร เมื่อเช้านี้เองนะครับ <laughs> ต้องยอมรับแหละนะครับว่า ปีนี้ เราก็ drop ความ ก็เรียกว่าอะไร พลังจะ drop ลงไปพอสมควรนะครับเพราะว่า ก็ไปตามวัยแหละนะครับคนเรามันจะ แข็งแกร่งไปตลอดกาลมันเป็นไปไม่ได้นะมันก็ curve มันลงนะครับ curve มันลงแล้วเราก็คงถดถอยแหละธรรมดานะครับปีที่เทียบกับปีที่แล้วเวลาเนี้ยปีที่แล้วเนี่ย ไป 1,300 กว่ากิโลเมตรไปแล้วนะครับตอนนี้วันนี้เมื่อเช้านี้รู้สึกจะพันกิโลเองพันกับ13 กิโลเมตรนะแต่โอเค ก็ตามไว้แหละนะไม่มีปัญหาอะไรก็ สบายๆนะครับเราไม่ได้ไปตั้งเป้าอะไรเพียงแต่ว่าจด record ไว้จะได้ พอได้ รู้ว่านะ ไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปอยู่ประมาณนี้ราวๆนี้นะครับปีนี้ก็อย่างที่บอก มัน วัยเรามัน ตัวเลขมันไม่มีการถดถอย <laughs> อายุมันบวกไปเรื่อยแต่ว่ากำลังเนี่ยมันถดถอยอันนี้ต้องยอมรับนะครับต้องยอมรับสภาพแหละนะครับแต่ก็พยายามนะครับพยายามมีโอกาสก็ไปเดินไปวิ่งนะครับใน ทุกโอกาสที่ พอจะมีเวลาอำนวยนะครับมากบ้างน้อยบ้างตาม โอกาสนะครับแต่สำคัญที่สุดก็คือ สุขภาพนะครับไม่ ก็เรียกว่าอะไร วิ่งไม่เร็วจนเกินไปนะครับอย่าวิ่งนานจนเกินไปเอา พอดีพอดีนะครับตามวัยแหละนะครับ หลายคนหลายท่านก็โอ้รุ่นพี่เราเห็นนะครับโอ้วิ่งดีๆกันหลายคนนะจริงจังก็จะร่างกาย แต่ละท่านนี่ก็ แข็งแรงสุดยอดเลยน่าทึ่งมากๆอันนี้ก็แต่ ร่างกายคนเราไม่เหมือนกันนะครับ จะไป เห็นเขาวิ่งได้อย่างนั้น เราจะไปวิ่งอย่าง เขาเนี่ย <laughs> มันไม่ได้ครับ <laughs> เราก็ต้องดูตัวเองแหละนะครับมันมีคือพอวิ่งนานๆเนี่ยเรามีโอกาสได้ไปวิ่งนานๆเนี่ย มันก็ได้สังเกตตัวเองแหละนะครับว่า speed ไหน step ไหน stroke ไหน ที่เป็น step ของเรานะครับ ที่พอเหมาะพอดีกับเรานะครับวิ่งนานขนาดไหนวิ่งไกลขนาดไหนนะครับ speed เท่าไหร่อย่างเงี้ยเราจะรู้โดยอัตโนมัตินะครับ ช่วงนี้ก็อากาศก็เริ่ม กลับมา ไม่ใช่กลับมาละชัดเจนเลยเข้าสู่ภาคฤดูร้อนแล้วนะครับ อากาศก็อุณหภูมิก็สูงขึ้นอุณหภูมิระหว่างวันก็สูงขึ้นนะครับแถม มีปัจจัยเรื่องฝุ่น มา มีผลกระทบ ต่อสุขภาพ เพิ่มขึ้นไปอีกนะครับยังไงก็ ออกกำลังกายกลางแจ้งก็ต้องระมัดระวังแหละนะครับเราเพื่อนฝูงก็ ทักทายเตือนมาว่าอย่างจริงๆมันหลายทุกภูมิภาคแหละนะครับอุบลราชธานีก็ ระยะ สัปดาห์2สัปดาห์นี้มาก็ สีส้มสีแดงนะครับก็ ต้องระมัดระวังแต่ ก็ไม่ใช่ว่า ไม่ออกกำลังกายเลยก็ เป็นช่วงๆอาศัยช่วงเช้าๆอากาศเย็นๆนะครับมันก็อาจจะดีหน่อยเพราะ แต่ระยะนี้ก็น่าจะดีขึ้นเพราะว่าเริ่มจะมี ฝนโปรยปลายลงในหลายส่วนของประเทศไทยของเราแล้วนะครับก็ฝุ่นก็น่าจะ เบาบางจางลงได้เพียงแต่ว่า บางที่ก็ยังถือว่า ต้อง ระมัดระวังอยู่นะครับก็ดูแลสุขภาพกันนะครับแต่ยังไงก็ตามนะครับมีโอกาส ก็ออกไปยืดเส้นยืดสายไปเดินไปวิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วง ปิดเทอมใหญ่ summer holiday แบบนี้นะครับมีโอกาสนะครับจริงๆเราไม่ต้องไปท่องเที่ยวไหนก็ได้นะครับอยู่ใกล้ๆบ้านมี สนามที่ไหนสนามโรงเรียนสนามสวนสาธารณะต่างๆ ก็ สามารถไปออกกำลังกายได้ท่านไหนที่วิ่งได้ก็วิ่งนะครับส่วนท่านไหนที่วิ่งไม่ไหวก็ อยากจะไปออกไปเดิน เร็วเดินช้าก็ แล้วแต่สะดวกนะครับยังไงการเดินการวิ่ง ก็ยังเป็นการออกกำลังกายที่ ง่ายนะครับ ถามว่าถูกที่สุดไหมมันก็อาจจะไม่ถูกที่สุดนะเพราะว่ามันแล้วแต่คนด้วยนะครับ มันถูกแพงนี่มันอยู่ที่อุปกรณ์ของแต่ละคนแต่ละท่านแต่ การออกกำลังกายที่ง่ายที่สุดนี่แหละครับการเดินและการวิ่งนี่แหละนะครับยังไงก็ขอให้สุขภาพ ภายในแข็งแรงทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้เข้าสู่ summer holiday อย่าง สมบูรณ์นะครับอากาศ ระหว่างวันนี้ ตัวเลขมีใกล้ๆจะ40กันหลายจังหวัดแล้วนะครับก็ดูแลสุขภาพนะครับผม มีโอกาสช่วงนี้ นะครับหน้าบ้านนะครับ ก็จะมี เสียงเจาะเสียงทุบเสียง ตอกโน่นตอกนี่เทคอนกรีตนะครับเพราะว่าเทศบาล มีโครงการมาปรับปรุงถนน ในซอยในหมู่บ้านนี่นะครับที่หน้าบ้านเราเลยนะครับ <laughs> ต้องขอบคุณคือเราก็ คือมันเดิมมันก็มีแหละถนนนะเพียงแต่ว่ามันอยู่ในสภาพที่ ชำรุดนะครับก็ เทศบาลก็ มาสำรวจแหละนะครับ ถึงจุดหนึ่งก็ พอจะจัดสรรงบประมาณมาได้ก็ จัดสรรมาให้แล้วก็ ทำเป็นโครงการก่อสร้างถนนคสลนะครับ ในหมู่บ้าน ในซอยสั้นๆเล็กๆนะครับระยะทางก็ได้สักประมาณ100 เมตรอ่ะ คือความต้องการของชุมชนมันเยอะนะครับอันนี้เข้าใจได้ เทศบาลแต่ละเทศบาลเองก็มี ชุมชนมีหมู่บ้านที่ต้องรับผิดชอบกันจำนวนมากนะครับถนนซอยตอกซอกซอยต่างๆนะครับทั้งถนนคอนกรีตถนนลาดยางท่อระบายน้ำ สาธารณูปโภคอื่นๆนะครับก็มีความจำเป็นทั้งสิ้นแหละมีความต้องการทั้งสิ้นแหละอันไหนที่ จำเป็นเร่งด่วนแล้วก็ ถือว่ามีความสำคัญมีผู้ที่ จะได้รับประโยชน์จำนวนมาก คุ้มค่าก็เขาก็จัดทำงบประมาณทำโครงการนะครับจัดสรรงบประมาณมาให้ปีนี้ก็ถือว่าเป็นความโชคดีได้ถนนคอนกรีตหน้าบ้าน แน่ๆแหละคราวนี้หลังจากที่อยู่ได้ถนนลาดยางเดิมเป็นถนนลาดยางซึ่งมันก็ ชำรุดนะครับอันนี้เข้าใจได้มันผ่านการใช้งานมาหลายปี 20-30 ปีนะครับก็ ปีนี้ก็เป็นถนนคอนกรีตก็น่าจะ ทนทานอยู่นานในอีกหลายปีนะครับดู ขนาดดูความกว้างความยาว แล้วก็งบประมาณที่ได้รับจัดสรรมาก็ถือว่า สมน้ำสมเนื้อนะครับดูราคาก็ไม่ได้ผิดปกติอะไร <laughs> ก็ คือหลายที่ ที่เราดูตามข่าว เห็นการ โครงการต่างๆออกมา อะไรนะมา ตรวจสอบนะว่ามันแพงเกินจริงโน่นนี่นั่น นะอันนี้ก็ ไม่รู้ว่าแต่ละที่แต่ละแห่งมีการ พิจารณามีการประเมินกันอย่างไรนะครับแต่ว่าไอ้ถนนคสลคอนกรีตสำเร็จมัน simple แล้วนะครับไม่มีอะไรซับซ้อนคือ มันก็เป็นส่วนใหญ่ก็เป็น raw material นะครับชัดๆอิฐหินปูนทรายนะครับแล้วก็คอนกรีตเหล็กเส้นนะครับแค่นั้นแหละนะครับแล้วก็มีค่าแรงค่าอะไร อันนี้มันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนพิสดารนะมีอะไรไม่ใช่พิเศษอะไรนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติดูเราดูแล้วก็อ้าวก็พอสมควรก็ โชคดีแหละนะครับโอกาสที่จะ คือความต้องการอย่างที่ทราบความต้องการมัน เยอะนะครับ เทศบาลเราหลายเทศบาลอีกนะครับหลายตำบลหลายอำเภอ หลายจังหวัดอีกนะครับความต้องการเยอะ ก็ต้องเข้าใจแหละนะครับมันต้องเฉลี่ยกัน <laughs> เราก็ขึ้นคิว หลายปีก็กว่าจะได้ก็ถือว่า ก็จะได้ประโยชน์ต่อชุมชนแหละโอ้ก็นะมันก็ความสะดวกสบายเพราะว่าทางการเส้นทางสัญจรนี่มันสำคัญทุกวันนี้นะครับมัน เป็นความจำเป็นในระดับ เพราะทุกคนก็ต้องเดินทางใช้รถลาใช่ไหมถนนหนทางสะดวกไม่สะดวกก็ลำบากนะครับก็ได้ถนนที่ดีก็ถือว่า เป็น เขาเรียกว่าอะไร คุณภาพชีวิตก็ สิ่งแวดล้อม การสัญจรไปมาก็สะดวกขึ้นนะครับก็ต้องขอบคุณแหละ <laughs> ขอบคุณเทศบาลที่จัดสรรงบประมาณมาเทศบาลตำบลขามใหญ่นะครับอุบลราชธานีนี่แหละนะครับ ถามนายช่างก็แล้วเมื่อเช้านี้ก็ใช้เวลาก่อสร้างไม่นานหรอกนะครับ เพราะว่ามันไม่ยาวมากนะครับแล้วก็แต่ว่า ก็ต้องปิดซอยปิดซอยในบ้านใช้เวลา นะอย่างน้อยก็ต้องมี7 วัน 15 วันถึงจะได้ คอนกรีตจะได้อายุพอ แข็งแรงพอที่จะรับน้ำหนักได้ตามมาตรฐานเขาก็เอาลำบากนิดหน่อยช่วงหนึ่งนะครับถือว่าการพัฒนาก็ต้อง มีผลกระทบอยู่บ้างในระยะก่อสร้างนะครับอันนี้เข้าใจได้นะครับผม มีโอกาสมาพบกันใหม่วันนี้ยินดีทุกท่านนะครับ มีสุขทุกคนสวัสดีครับ